เพราะว่าก่อนหน้านี้เราซื้อแบบ เป็นกล่องไปแล้วนะอุ้ยสวยวายสี่แถวแบบนี้สวยงามโอ้โห แจ่มๆเลยฮะ เป็นเรื่องแล้วฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ในเกม Net Gains ของค่าย Relax Gaming นั่นเองนะครับ วันนี้พาทุกคนมาออกทะเลอีกแล้วนะ เราไปซื้อฟรีเกมกันที่เบ็ด250ฮะ ราคา 25,000 นะ ไป ซื้อฟีเจอร์ที่2นะวันนี้ ซื้อแบบ Y Stack ฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราซื้อแบบ เป็นกล่องไปแล้วนะอุ้ยสวยวายสี่แถวแบบนี้สวยงามโอ้โห แจ่มๆเลยฮะ เป็นเรื่องแล้วฮะ เปิดนี้ 69,000 โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะฮะ เปิดเดียวจบๆเลยนะ โอ้โห เป็นปูเต็มกราฟเปิดนี้ โอ้โห เปิดนี้เป็น big win อีกที่ 47,000 โอ้โหแตก2เปิดเท่านั้นรู้เรื่องเลย โอ้โห จบที่ 116,900 ฮะ โอ้โหได้จบคลิปไวฮะวันนี้ ซื้อ 25,000 แตก 100,000 เอาเป็นว่าผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ปิดคลิปไว1คลิปเลยครับวันนี้ถ้าอยู่ต่อมันเอาคืนแน่ฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมไหนแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ